ไม่ใช่ลูกแท้ๆของเขา ชัดเจนพอไหม จำปา ข้าก็ไม่รู้ เจ้าเป็นลูกเต้าเหลาใคร เขาเอามาเลี้ยง แม่เจ้ามีลูกไม่ได้
สวัสดีครับทุกคน กราบสวัสดีพี่พี่ FC ลุงป้าน้าอาทุกท่านด้วยนะครับผม วันนี้ทุกคนครับ ผมเดินทางมากับ น้องสะใภ้ผมหรือน้องจำปานะพี่ๆนะ น้องมากับผมวันนี้เพื่อจะไปหาอดีตผู้นำเมืองลับแล น้องคาใจ น้องอยากรู้ความจริงทุกอย่างว่าเป็นมายังไง น้องก็เลยให้ผมพามาขอร้องผม ผมเลยแบบ โอเค ได้ ผมก็เลยพาน้องมา ทุกคนไม่ต้องห่วงนะครับผมจะดูแลน้องจำปาอย่างดีนะ วันนี้น้องจำปาจะมา พูดคุยกับอดีตผู้นำเมืองลับแล เกี่ยวกับเรื่องทุกอย่างที่เป็นความลับเกี่ยวกับพ่อเขา ก็อยากให้คลี่คลายทุกอย่างนะน้องคาใจน้องไม่สบายใจ แล้วก็น้องจะรู้ความจริงว่าเป็นมายังไง ชายกิจ โดน ไล่ล่าและทำร้ายได้ยังไง น้องจะไปหาความจริงน้องจำปาจะไปกับผมวันนี้ไปหา อดีตผู้นำเมืองลับแลที่อยู่กับคนป่าที่น้ำตกด้วยนะวันนี้ผมจะพาน้องจำปาไป ก็ อยากให้พี่ FC เข้าใจว่าน้องคงจะไม่สบายใจนะ ก็เลยขอมากับผมทุกคนน้องจำปา น้องก็บอกว่าไม่อยากให้ผมถ่ายมากพี่น้องแบบเขินนะน้องแบบ อยากจะ ให้ผมถ่ายแบบเดินทางก็พอไม่อยากให้ผมถ่ายแบบหน้าน้องชัดๆพี่ๆนะ ก็ตามนั้นทุกคนนะเราก็ไม่อยากจะ ล่วงเกินเกินไปนะ เดี๋ยววันนี้น้องจำปาเราจะไป ด้านบนกันนะน้ำตกด้านบนไปหา ท่านอดีตผู้นำนะเขาเคยเป็นเพื่อนกับพ่อน้องนะตอนเด็กๆเนี่ยน้องก็เล่นกับ ท่านอดีตคนนี้นะเล่นกันอะไรกันก็น้องรู้จักแต่ตั้งแต่โตมาก็ไม่เจอเขาอีกเลยนะ ก็ ทำให้ทุกวันนี้มีปัญหากันทุกคนนะ ไปทุกคนเดี๋ยวเริ่มเดินทางดีกว่าน้องจำปาก็จะ เดินทางไปพร้อมผมทุกคนนะ น้องจำปาเดินไม่ไหวบอกพี่นะหิวน้ำก็บอกพี่นะผมเตรียมเสบียงต่างๆมาให้น้องทุกคนนะก็กันไว้เผื่อน้องหิวพี่ ไป เดินทางกันทุกคน โอเคครับพี่ๆผมก็เดินทางมา ที่น้ำตกแห่งนี้ทุกคนนะเราจะมาเจอกับอดีตผู้นำเมืองลับแล เพื่อจะให้น้องจำปาได้พูดคุย แล้วก็ผมเชื่อว่า เขาเป็นน้ากันนะพี่นะ เป็นเหมือนกับว่าลุง น้องจำปาพี่น้องจำปาก็บอกว่า เด็กๆอ่ะเคยเขาเล่าให้ผมฟังนะเคยรู้จักลุงคนนี้แหละแต่ว่าโตมาก็ไม่เจออีกเลยไม่รู้ไปไหนน้องก็แปลกใจว่าอดีตผู้นำเมืองลับแลไปไหนแล้ว สุดท้ายวันนี้มามีปัญหากันเกี่ยว กับพ่อน้องนะพี่นะ ก็สงสารเหมือนกัน น้องจำปายุงกัดไหม ยุงกัดไหม ไม่กัดนะ ไปทุกคน น้องพยายามแบบไม่ให้ผมถ่ายหน้าเยอะพี่น้องแบบก็เขินก็อายเหมือนกันนะ ผมจะพาน้องแบบค่อยๆเดินนะผมจะไม่เดินเร็วผมกลัวน้องแบบเหนื่อยแบบไม่กล้าบอกผมหรือเปล่า ถ้าหิวน้ำก็บอกพี่นะจำปา บางทีผมก็เรียกชอบเรียกเป็นจำปีพี่นะ ที่นี้ก็เงียบสงบมาก แต่ เสาร์อาทิตย์เนี่ย จะมีรถเอนดูโรหรือว่าวิบากเนี่ยวิ่งกันดังมากพี่ๆนะบทนี้ เมื่อยไหมจ๊ะป๊า เมื่อยไหม โอเคโอเค ไม่ไหวบอกพี่ได้พี่ได้พาพักนะ โอ้ ไปทางนี้ ทุกคนครับเดี๋ยวผมขอพาน้องพักก่อนนะพี่นะเป็นห่วงน้องคนจำปาจะพักกันก่อนมา นั่งพักก่อนนั่งพักตรงนี้ก็ได้ เดี๋ยวนั่งนี่นะจำปานั่งพักก่อนมา นั่งบนนี้ก็ได้เดี๋ยวพี่จะตั้งกล้องไว้นะผมจะตั้งกล้องไว้เพื่อพูดคุยกับน้องจำปาทุกคน เสียงอะไรน้องจำปาไม่ต้องตกใจนะ อย่าไปทักด้วย พี่ก็จะไม่ใช่จริงๆ กินน้ำไหมกินน้ำก่อนจำปา ทุกคนครับ ผมเนี่ย จริงๆแล้วก็ไม่อยากจะพามาแบบนี้นะมันอันตรายแต่น้องบอกว่าน้องอยากจะมาขอร้องผมให้ผมพามาเพราะว่าน้องอึดอัดมาก เรื่องต่างเนี่ย น้องอึดอัดน้องไม่สบายใจ น้องอยากจะรู้ความจริงว่าเป็นมายังไงผมก็เลยคิดว่า ถ้าน้องรู้ความจริงทุกอย่างก็ดีนะ แต่แบบว่า รู้จักนิสัยพ่อตัวเองนะว่าเป็นไง บางทีอาจจะไม่เคยเห็นธาตุแท้ของพ่อก็ได้ ถ้าที่ผมดูจากคลิปน้องชายผมนะ เหมือนกับท่านโมโหร้ายพี่นะ ท่านโมโหร้ายดูแล้วอะ เป็นคนโมโหร้ายแหละ นะ อย่างว่านะครับมันทุกคนแหละครับแรกๆก็คงจะดีนะ หลังๆก็เริ่มมีอาการแบบ ฉุนเฉียวขึ้นมาให้เราได้เห็นนะธาตุแท้มันจะเริ่มเปิดเผยเรื่อยๆเรื่อยๆนะทุกคน เป็นธรรมดาของมนุษย์เรานะ เดี๋ยวพักกันก่อนแล้วก็เดินทางกันต่อผมพาน้องจำปาเดินมาไกลมากแล้วนะสงสารน้อง โชคดีมากวันนี้ถือว่าฝนไม่ตกฟ้าเป็นใจนะถ้าฝนตกนี่แย่เลย ผมไม่ได้เตรียมไฟชีพมาด้วยนะน้องจำปาเปียกอีก ตอนนี้ชายกิจก็ ไป ช่วยพ่อผม ขนพิมเสนที่ไร่นะ ผมพามาเนี่ย ชายกิจก็อาจจะยังไม่รู้นะ น้องจำปาบอกว่าห้ามบอกพี่กิจ เพราะว่าถ้าบอกคงไม่ให้มา โอเคพี่ เดี๋ยว พักอีกสักครู่เราจะเริ่มเดินทางกันต่อจำปาพักก่อนนะ พักให้หายเหนื่อยก่อนแล้วเดินทางกันต่อนะ ถ้าผมมาคนเดียวผมก็จะไปเรื่อยๆนะแต่นี้ผมมาน้องจำปาก็เลยต้องพักก่อนหิวข้าวเปล่า ทุกคนครับ น้องจำปาถามผมนะพี่ๆระหว่างมาเมื่อกี้นะที่ผมปิดกล้องไป เขาถามว่า พี่ทำอันนี้พี่ได้อะไรอะ ได้เบี้ยได้เงินอะหมายถึงได้เงินอะยังไงยังไงแล้วได้แล้ว พี่ได้ยังไงพี่ทำยังไงทำไมทำเพื่ออะไรอย่างเงี้ย ผมก็บอกว่ามันเป็น การท่องเที่ยวการทำคลิปให้ พี่ๆได้เห็นนะผมบอกอย่างนี้ แล้วก็เป็นการแบบ ใช้ชีวิต เดินป่าแล้วก็เปิดเผย เขาเรียกว่าอะไร ให้ทุกคนได้เห็นคลิปสวยงามแบบนี้แล้วก็ได้ค่าใช้จ่ายจาก พี่ๆ FC ที่ ดูคลิปเราเขาก็ให้กำลังใจเรา ให้ยอดวิวเรานะ แบบน้องไม่เข้าใจนะน้องคงจะงงนะทุกคน เดินไหวไหม ไหวนะ มันไม่ใช่เห็ดน้องจำปา มันไม่ใช่เห็ดโคนมาบอกนี่เห็ดอะไร เป็นเห็ดเมานะน้องจำปาคิดว่าเป็นเห็ดโคนทุกคนนะ ไม่ใช่เห็ดโคนครับเป็นเห็ดเมานะ น้องจำปาจะเด็ดมั่วหรือเปล่า ไม่ใช่ มันไม่ใช่เห็ดโคนนะน้องคิดว่าเป็นเห็ดโคนนะ บางทีน้องอาจจะ ไม่เคยเจอเห็ดพวกนี้นะ ใกล้ละจำปาใกล้ถึงละอีกหน่อยก็ถึงแล้วจำปา โอเคทุกคน เดินทางกันต่อนะเดี๋ยวใกล้ถึงผมจะเริ่มถ่ายดูอีกครั้งทุกคนนะไป ทางผมมาเจอกับเสื้อผ้าหนึ่งกองพี่ไม่รู้ว่าของใคร มาโยนทิ้งไว้อย่างนี้พี่มีผ้าถุงด้วยมีเสื้อผ้าด้วยทุกคนนะ คือใครมา อาศัยที่นี่หรือมาทิ้งไว้หรือลืมไว้ทำตกไปหรือเปล่า หรือเกิดอะไรขึ้นกับคนพวกนี้หรือเปล่าทุกคนก็ไม่แน่ใจนะ ไปเดินทางกันต่อทุกคน ใกล้ถึงแล้วครับผม น้ำปลาไหวไหม โอเคจะถึงแล้วถึงแล้ว ใกล้แล้วใกล้แล้ว ฮึบ ไหม ดีแล้วมีผ้าคลุมตัวพี่นะคลุมหัวไว้พี่ ถ้าอย่างนั้นยุงกัดแย่เลย เดี๋ยว อยากพักไหม
ไปต่อเลยจ้ะ
ไปต่อนะ โอเคทุกคน เราไปกันต่อนะ ไป ถึงแล้วนะจำปาด้านหน้าก็ถึงแล้ว ไม่รู้ว่าท่านออกมาหรือยังนะทุกคน ตรงนี้แหละพี่ๆเราจะรอตรงนี้เลยนะ พี่ตอนนี้ผมกับน้องจำปาก็ นั่งรอนะ นั่งรอ ท่านอดีตผู้นำมาหาพวกเราที่นี่เพราะว่าจุดนี้เราจะเจอกันตรงนี้ทุกคนนะ ผมจะขอ อนุญาตเจ้าป่าเจ้าเขาที่เจ้าทางเนี่ยจุดไฟหนึ่งกองเพื่อไล่ยุงไล่แมลงให้น้องจำปานะน้องจำปาจะได้นั่งแบบ สบายๆไม่ต้องกลัวพวกแมลงมากัดต่อยทุกคนนะ โอเค มา เราต้อง จุดไฟก่อนเลยพี่นะ เริ่มเลยดีกว่า น้องจำปาหิวข้าวไหม
อืมค่ะ
จุดไฟให้น้องก่อนพี่ ทุกคนจะได้ยินเสียงน้ำที่ดังมากๆตอนนี้นะพี่ๆเพราะว่าฝนตกอ่ะน้ำมันเยอะ โอเคทุกคน เดี๋ยวจะรอ ท่านอดีตผู้นำนะน้องจำปาก็นั่งพักอยู่ทุกคนนะให้น้องเป็นความส่วนตัวบ้างผมไม่ได้ถ่ายตลอดเวลาน้องก็เก่งๆเหมือนกันนะพี่นะ ทุกคนครับตอนนี้ผมกับน้องจำปาก็นั่งรอกันมาสักพักละ ท่านก็ยังไม่มาเลยนะ ไม่เป็นไรแต่วันนี้เราคุยกับท่านมาแล้วท่านมาจะมาหาเรา ไม่รู้ว่ามาคนป่าหรือเปล่าคนป่าที่ดูแลท่านอยู่นะ ผมก็เป็นคนไปฝากไว้เองนะทุกคน โอเค ลองเนี่ยถ้าเราไปถึงนั้นเราเหนื่อยเรารอครึ่งทางทุกคนนะให้ท่านมาหาเราครึ่งทาง
เอ้ย
อ้าวจำปาท่านมาแล้วทุกคน พี่ๆท่านมาแล้วทุกคนนะอดีตท่านผู้นำเมืองลับแลมาแล้วทุกคนนะเดี๋ยวผมจะเปิดกล้องหลังให้ดูนะท่านสวัสดีครับ
อืม
โอเค เดี๋ยวผมกับจำปาจะเข้าไปหาท่านนะท่านครับเดี๋ยววันนี้ ผมมีเรื่อง ร้อนใจจริงๆครับจะมาหาท่านกับน้องจำปา
เรื่องร้อนอะไรกัน
ท่าน น้องบอกว่าน้องอะรู้จักท่านจากน้องเด็กๆแล้วแต่ว่าอยู่ๆท่านจะหายไปเลยไม่รู้เป็นเพราะอะไรท่านน้องไม่เคยเจอท่านอีกเลยนะเมื่อก่อนท่านเป็นเพื่อนของผู้นำเมืองลับแลใช่ไหมครับ
อืม
เป็นเพื่อนกันอยู่ๆก็หายไปนะน้องก็เลยว่า อยู่ๆวันนี้มันเกิดเรื่องราวแบบนี้ขึ้นมามันเพราะอะไรน้องเลยอยากเข้ามาถามครับท่าน
อืม จริงๆแล้ว ข้าเอง มีความจริงมากมายที่ข้าก็ไม่กล้าจะบอกเท่าไหร่นะ
ครับท่านน้องก็อยากจะฟังจากปากท่านนะครับท่าน
นี่หรือ น้องจำปา
ใช่ครับนี่คือน้องจำปาที่เป็น
ลูกสาวของผู้นำเมืองลับแล
ใช่ครับท่าน
อืม เจ้าหน้าตาเหมือนใครหรือ รู้ตัวไหม
เดี๋ยว น้องจำปาอยากจะทราบอยากจะรู้อะไรน้องจำปาถามท่านได้เลยนะเพราะว่าพี่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเรื่องทั้งหมดเป็นมายังไงพี่ไม่รู้ละเอียดขนาดนั้นไงจะให้ท่าน อดีตผู้นำบอกเลยดีกว่า
มีอะไรสงสัยข้องใจ ถามข้าได้นะจำปา เจ้าก็เหมือนลูกหลานคนหนึ่งละ อะไรนะ <laughs> โอ้ ข้าไม่อยากจะพูดให้เสียหายนะ แต่ ข้าโตมา
ให้พวกเขาได้คุยกันไหมพี่นะ
เหมือนที่เจ้าคิด
ผมจะ ถ่ายให้ดูเฉยๆนะ
ไม่อยากพูดให้เจ้าต้องคิดไม่ดีกับข้า
น้องจำปาจะได้รู้ความจริงทุกอย่าง
นะ แต่ สิ่งที่เกิดขึ้นกับข้า มันเลวร้ายยิ่งกว่าที่เจ้าคิดอีก
ท่านครับท่านบอกทุกอย่างให้น้องฟังนะว่าท่านโดนอะไรบ้างแล้ว
จะดีหรือ ข้าบอกไป
น้องอยากจะมาหาความจริงน้องอยากรู้ว่าปัญหาที่เกิดขึ้นเพราะอะไรพ่อน้องไม่เคยบอกน้องแต่ท่านอยากจะมา
ไม่อยากมีปัญหาไม่อยากเป็นต้นเรื่องให้ครอพวกเขาต้องทะเลาะวิวาทกันอีกเจ้าก็เห็นสิ่งที่เกิดขึ้นนี่
ถาม
ชายกิจโดนตามล่าตัวน้องชายเจ้านั่น ต้องหนีหัวซุกหัวซุน เข้าป่า เจ้าเห็นไหมถ้าข้าบอกเจ้าจำปาไป เรื่องนี้มันบานปลายขึ้นมาข้าทำไงล่ะ ข้าก็เป็นต้นเหตุ ทำให้ครอบครัวต้องแตกแยกจริงไหมจำปา หรือเจ้าอยากรู้ความจริงกับข้าตอนนี้
น้องอยากรู้มากๆครับท่านน้องมาเพื่อสิ่งนี้เลย
ได้ ข้าจะบอกเจ้า ความจริงทุกอย่าง ให้รู้ เจ้า ไม่ใช่ลูกแท้ๆของเขา ชัดเจนพอไหม จำปา ข้าก็ไม่รู้ เจ้าเป็นลูกเต้าเล้าใคร เขาเอามาเลี้ยง แม่เจ้ามีลูกไม่ได้ แม่เจ้าคนปัจจุบันนี่เขามีลูกไม่ได้ เข้าใจไหม เขาเรื่องเก็บเจ้ามาเลี้ยงมาดูอุปการะ
เป็นไปได้ไงครับทุกคน เรื่องมันพีคมาก
พ่อเจ้า รู้เห็นเป็นใจกับแม่เจ้า เก็บเจ้ามาเลี้ยง
ผมเพิ่งรู้เหมือนกันนะ เรื่องนี้
ข้าไม่อยากจะพูดมากกว่านี้แล้ว
มันเป็นเรื่องจริงใช่ไหมครับท่าน เป็นเรื่องจริงใช่ไหมครับท่านท่านไม่
ลองไปถามพ่อแม่นางจำปาดู ข้าเองไม่อยากจะยืนยันตรงนี้หรอก หาว่าข้ากุเรื่องสร้างเรื่องอีก
ทุกคนครับเป็นไปได้ยังไง
เจ้าลองไปถามพ่อแม่เจ้าดูแล้วกัน
น้องจำปาเป็นลูก
ข้าไม่อยากที่จะพูดมาก
บุญธรรมหรือว่าเขาเอามาเลี้ยงที่
แต่เชื่อไม่เชื่อแต่เจ้า
จากคนอื่นนะ
แต่ความจริงก็คือความจริง
แม่น้องมีลูกไม่ได้ทุกคนนะ
เจ้า หลงไหลในอำนาจของเจ้าอยากเป็นใหญ่เป็นโต ทำทุกทาง ให้ครองเมืองลับแล ข้าอยู่แบบนี้ก็สบายใจแล้วข้าไม่คิดจะเอาอะไรแล้ว
น้องจำปาไม่ต้องคิดมากนะ ถึงเป็นแบบนี้ยังไง เขาก็รักน้องจำปาเหมือนเดิมนะ
เจ้า
ก็ดีกว่าน้องไปรู้ที่หลังน้องรู้ตอนนี้ก็ดีแล้ว
มาตรงนี้มีใครรู้บ้างไหม
ผมมากันสองคนครับท่าน
ข้าไม่ค่อยใครเข้ามาที่นี่หรอกข้าอยู่สบายใจแล้ว
ท่านแล้วคนป่าไหมครับที่ผมให้ดูแลท่านอยู่
เขาเอาไปล่าอาหารล่าของป่ากัน
ครับท่านงั้นเดี๋ยวผม ทุกคนน้องจำปาร้องไห้น้องจำปาไม่เป็นไร น้องจำปาไม่เป็นไรนะ ไม่ต้องร้องไห้นะไม่ต้องร้องไห้ทุกคนผมไม่ขอถ่ายนะน้องร้องไห้นะถ้าผมขอพาน้องไปนั่งก่อนครับผมไม่รบกวนท่านแล้วครับ ตอนนี้พอไม่ต้องร้องไห้จำปานะ
ดูแลนางดีๆล่ะนางอาจจะเครียดได้
ครับท่านขอบคุณมากครับท่าน น้องปาไม่ต้องร้องไห้นะ
ไปละ
น้องปา ไม่ต้องร้องไห้ทุกคน น้องร้องไห้ทุกคนเดี๋ยวผมขอปิดกล้องก่อนขอปลอบน้องก่อนทุกคนนะ